มีตู้ดังไฟเราบ่ต้องห่วงหรอกพี่น้องเอ้ย
ใส่ของหวาน
<laughs>
ของหวานกับของข้าวมันอยู่ใส่
เนี่ยยุบแล้วครับ
พี่น้อง ยุบแล้วแม่น้องไผว่าใส่เกียร์ลงเด้อว่าสิซ้ำ
นี่นะนี่นะปลาแดก
พี่น้องนี่นะหนึ่ง
โอ้ยหอมมุยมุย
ทีเด็ดทีเด็ดพี่น้อง
นี่ที่เด็ดเฮ็ดลงหมดได้ล่ะคือว่าจะก้อย
ไข่มดแดงเมิดเหลืออีกอยู่ก้อยจ้องไว้ตั้งหาก
เตี้ย
ลาบไข่มดแดง
ไข่มดแดง
เอาไปที่ไหน
เอาแซ่บๆกันครับกินง่ายกันเด้อแฟนครับสมองสุว่าแล้วครับเช้านี้มื้อนี้
แซ่บ เอาจังเอาผักไว้
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
สวัสดีครับสวัสดีตอนสวยๆครับพี่น้อง หรือว่าตอนเช้าๆเช้าเนี่ยสวยเนี่ยคือว่าล่ะ
ไปหาไข่มดแดงมาพี่น้องมื้อเช้า
นี่แม่น้องไผ่ แม่น้องไผ่เฮ็ดของหวานพร้อม บักแตงไทยหรือว่าบักแตงจริงเนาะ
แตงไทย
นี่มันไข่มดแดงที่มันไปแง่มาได้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับนี่
หมานอยู่
ทางนี้มันแม่น แม่น้องไผ่กำลังสิเฮ็ด
สิแกงเห็ดเข็มทองพี่น้องเห็ดเห็ดบ้านเฮาบ่ทันได้มีก็เลยซื้อ <laughs> ก็เลยซื้อมาเห็ดเข็มทองจ้ะ
อืม
แม่น้องไอสิแกงน้ำยานางจ้ะ
นั่นยะนาง แกงเห็ดเข็มทองใส่ไข่มดแดง
แม่นจ้ะ
เนาะ
แล้วก็ นั่น
เห็ดของหวานพร้อม
อันสิแบ่งอันลาบน้ำอยู่
ของบ้าน
นั่นไข่มดแดง
ไข่มดแดงแม่นอยู่เฮ็ดลาบจักหน่อยก็แซ่บเด้
แม่นจ้ะ
บางคนก็มัก
สิแบ่งลาบน้ำ
ลาบไข่มดแดงผู้หนึ่งมักแกง เอาเลยมากินง่ายกันเด้อครับแฟนครับสมองสุบ่ล่ะครับแซ่บๆกันเช้านี้ งุบใส่งุบหัวจะมีตู้
ขูดบักนั่น
คุณพ่อเฮ็ดของหวาน
ขูดกะทิอันนี้คิดเอาซ้ำนี่ก็พอแล้วร้อนแล้วเอ้า
อืม แม่นอืม
ให้ไก่ให้กากิน
อืม
จ้าหวัดดีจ้า
มันได้กินได้บ่ล่ะมีตู้
อันขูด <laughs> ไก่มันก็เจ็บอันนี้ขูดบักพร้าวบักพร้าวจากต้นสดๆมื้อนั้นเฮ็ดของหวานคือหอมดีแต่ก็เลย
อืม โอ้ยแซ่บคักแล้วมีตู้
มาขูด หาไปยันรุ่น
ไป
ไปในจิตกัน
ไป แม่นไฟ
เดี๋ยวสิไปดังไฟให้นั่นน่ะแม่น้องไอ้ก่อน
ยองกัน
โอ้แม่น้องไผ่ <laughs>
แม่ง เป็นหยัง
เอาพี่น้อง
บักพริกกระเด็นใส่ของหวาน
โอ้ย
ของหวานกับของข้าวมันอยู่ใส่กันเนาะพี่น้อง
เออ เอาเส้นกระโดด
ตำบักพริกใส่ลูกโดดพร้อม
เอา
มันก็สมว่าลูกโดดเนาะมันก็โดด
ขึ้นไป
อืม
ลงหล่น
อืม
พี่น้อง
ไป
อืม
แม่น้องไปเฮ็ดของหวานเป็น
ตำพริกสิ
แม่น้องไอ้แกง
เดี๋ยว ให้อันนั้นก่อน
มาผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดหนึ่งต่างคนต่างซอยกันล่ะครับ
หาคนดังๆก่อนพี่น้อง
อืม มีตู้เราไปดังไฟอยู่
ข้าวเดียว
มีตู้ดังไฟเราบ่ต้องห่วงหรอกพี่น้องเอ้ย
สาวใส่หลาย ใจเย็นๆแล้วก็สิข้าง
เอาหม้อข้างเลยพี่น้องเอ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ล่มตัวพอยังรุ่น คัน
เออ
ขาลมพอดี
ล่มล่มดังคันล่มล่มดังไฟง่ายง่าย
โอ้ยห่วยยังได้วางซั่น
บ่ได้เป่ายาก
ก็เดี๋ยวก็ติดว่าติ
แม่นเขาเดียวก็ติด
อืม
คันอากาศสีนิ่งๆน่ะดังยากอยู่
บ่โดนดอกข้าวเดียวก็สิได้กินดอกเพราะว่ามันไฟแห้งเนาะ
เดี๋ยวก็ได้กิน นี่ว่าแต่แกงโดนพี่น้องน้ำยานั่งสุก
ข้าวเดียวข้าวข้าวเดียวก็สุกดอก
นี่นะคะ พี่น้อง
อืมพี่น้องเอ้ย
สั่น
น้ำยานางภูมิหม้อขึ้น
หมอแม่น้องไอ หมอแม่น้องไอก็เป็นจังซี่
มันมันเข้มข้นคักหลายมันเลยเข้มข้นโอ้มันเลย
ก็เต็ม ยานั่งมันคน
ภูมิขึ้นบ่เห็นฮอดเห็ด
ยานั่งมันคนเนี่ย
ของแท้พี่น้องเอ้ย
นู่น เดี๋ยว เอ้ย
กดดวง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 แล้ว
ยานั่งของแท้ คนเลย
เนี่ยยุบแล้วบัดนี้
พี่น้อง <laughs> ยุบแล้วแม่ลงไปว่าใส่เกียร์ลงเด้อว่าสิเจ้า
<laughs> นี่นะนี่นะปลาแดก
พี่น้องมีน้ำปลาแดก จ้าพี่น้อง
ผงแซ่บผงนัวตัวนี้
จ้า ไม่ต้องใส่หลายปานใดดอก
ผงชูรส ใส่พอประมาณนี้ละกะว่ามันเข้มข้นนัวๆหน่อยแล้วมันยังนั่น
เพราะว่ามันอันมันหวานอยู่พี่น้อง มันหวานอยู่
ให้มันกลมๆแต่ว่าปกติเห็ดมันก็หวานอยู่แล้วเนาะ
เห็ดมันหวานไหม แม่นจ้ะ น้ำปลาบ่ต้องใส่ลงหันเนาะใส่เกียร์หลาย
โอ้ แม่น
<laughs> มันสิเค็มเพราะว่าแกงเห็ดนี่มันนั่นพี่น้อง
เอารออีกจักหน่อยก่อน จังใส่ผักอีตูใส่ผักหอม
แม่น
ฮะ
พี่น้อง ผักอีตู
ผักอีตู เดี๋ยวเวลาผักอีตูผักหอมลงเด้อพี่น้องบัดนี้
ใส่หลายๆเลยพี่น้อง อีตู
อยู่บ่โดนก็ได้กินแล้วนี่
เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง
โอ้ยหอมห่วยๆอืมที่เด็ดจะหลงหมดเด้อล่ะคือว่าสิก้อย
ทีเด็ดทีเด็ดพี่น้อง ไข่มดแดงหมดเหลืออีกอยู่ก้อยจ้องไว้ตั้งหาก
เตี้ย โอ้
ก้อยน้ำพี่น้องนั่น
โอ้พยรุ่นมาก้อยไข่มดแดงเลยซะพ่อที่สิได้ห้องน้ำอยู่นี่
อ่ะพี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่อยาก ชิมเอา
โอ้เอาสิมึงดูแม่นอะไร
ไข่มดแดงข้าวเดียวก็สุกพี่น้อง
โอ้ยไข่มดแดงมันสุกบ่สุกบ่เป็นหยังของบ่มีสารพิษเนาะของแซ่บ
<laughs> บ่
เป็นได
เป็นน้ำไป
อืมอ่อนอ่อนจักหน่อยติ
หั่น แล้วก็แบบแซ่บอยู่
เอา
แต่ว่าคันผู้บ่มัก กันก็ใส่น้ำปลาเพราะว่าเราบ่ได้ใส่น้ำปลาใส่แต่เกี๊ยวหั่น
อืมแบบมันเข้มก่อนเนาะ
แต่บัดนี้ก็แซ่บพี่น้องบัดนี้เพราะหวานหวานแกงหวานหวานทั้งไข่มดแดงหวานทั้งอัน
เห็ด
เห็ดน้ำใส่กันแซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บตัวเตี้ย <laughs>
<laughs> แซ่บ
สุกเด้อพี่น้องไป ลงไปตัก
ไปกินนกกันพี่น้องบัดนี้โอ้แซ่บ
แซ่บๆกัน อยากน้ำไม่ข้าวกัน
ซอยหอมใส่อัน ลาบไข่มดแดง
ลาบไข่มดแดง
เอาอะไรให้นี่พอแล้วล่ะพี่น้อง แม่น้องไผ่สิลาบไข่มดแดงเด้อบัดนี้พอรุ่นไปอาบน้ำอยู่
ผงชูรสจ้ะ
เอามาจะเจียวหญ้าเล่าฮ้อน
พริกผง
ไอ้ตู่ก็เลยมาปรุงมาอั่นสิลาบไข่มดแดงต่อ
ปลาร้าจ้ะ น้ำปลานิดหน่อย อืมลืมข้าวคั่ว คั่วเด้อพี่น้อง หอมจ้ะหอม บักนาวจักหน่อย เพราะว่าแม่บ่หลาย หอมห่วยห่วยแล้วพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงเด้อพี่น้อง
มากินนำกันเด้อ
ไปแย่มื้อเช้าหมานแหน่อยู่
แม่น้องไผ่คนแล้ว
ซิมก่อนเด้อพี่น้อง
แม่น้องไผ่ซิมก่อน
แซ่บเด้อ
แซ่บจ้ะ
ลาบไข่มดแดง แกงเห็ดเข็มใส่ไข่มดแดง
ใส่ยานั่งแล้วน้ำดำปื้อๆมันแกงใส่หน่อไม้ก็ดีครับอยู่เด้เนาะ
ก็สิว่าหมอดำ
หมอตะดำมีแต่ดำเติมตัวนี้ติ
ว่า ลุงรุ่น
ดำ
แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
กินหน่อไม้บ่ได้ก็เลยบ่ใส่หน่อไม้
ดำก็ดำแซ่บ
อืม
มันจั่งได้กินนำกันหมด
แม่นอยู่
ทุกคน
โอ้ยกันใส่หน่อไม้ข้อยก็คิดๆอยู่นั่นล่ะ
ป๊าดเป็นตาแซ่บคักเรื่องไข่มดแดงลอยองลงเดือนอยู่มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสุหม่องสุบ่อนนั่นล่ะ
อืมที่เด็ด มามากินของง่ายเหมือนกันครับ แซ่บๆกัน
แซ่บแซ่บ
แกงอันเห็ดเข็มใส่อัน
บ่ได้กินซิมก่อนเนาะซิมว่า
ไข่มดแดง
แม่น้องไก่ว่าแซ่บแซ่บแกงเห็ดเพิ่น
แซ่บ หวาน แม่นพี่น้องแซ่บ
เอาแซ่บๆกันครับกินง่ายเหมือนกันเด้อแฟนครับสมองสุวัสดิ์แล้วครับ
เอาจำกระพะไปฮะ จำกระพะแล้วประตู
เช้านี้มื้อนี้
เดี๋ยวจำกับปะก่อน
จำเขาให้จะที่จะทาง
ลาบไข่มดแดงกันนะมาเด้อ
แซ่บๆพวกนั้นว่าติ เป็นไงตัว เอา
แซ่บ
มันปิดไฟ
บ่จะก็แซ่บ
มาเด้อพี่น้อง
ถึงคำใดก็แซ่บทุกคำพี่น้อง
เอาของมาค่ะ
เอามาเยอะ
พอแล้วแขวบ่ดี บอกให้ไปใส่ฟันปลอมก็บ่ใส่
ยังอ่อนๆ
มาเลยครับ เราไข่มดแดงนี่มึงนะ
หวานไหมแกง แกงเห็ด หวาน
เลยมาตก ส่วนเจ้านี่เถอะ
อืมเอาเลยสอนหลายอยู่ อืมสอนทำให้กินของหวานนั่น
บ้านคือเห็ดปวกหน่อยๆเนาะ
เห็ดปวกบ้านเฮาล่ะ
อืม
เห็ดบ่ทันเกิดอยู่พี่น้องไปโคกมื้อเช้า
กินเห็ดเข็มไปก่อนคือกันเห็ดปวกแล้วพี่น้อง
ซ้ำเห็ดปวกหน่อยๆเหรอ
ก็ดีอย่างหนึ่งเด้งรุ่น
หืม
บ่แหย่ <laughs> อันเห็ดปวกเฮา
เจ้าว่าใบไม้เจ้าว่าดินเหรอเตี้ย
ยังแล้วยองใส่กันพี่น้อง
อันนี้เพิ่นปลูกจั่งใดบุเนาะมาเป็นก้อนเป็นก้อน เห็ดเข็มทอง
เขาเจ้าสิมีเสียแบบใดพวกนี้เนาะ แต่ว่าหมู่เพิ่นปลูกเห็ดละโงกตีตะวันซ่อนไร
อืม
อยู่แถวพนทองทางหนองพอก
ต้นหยังก็กรุงหน้ามีบ่ลงเงินอยู่นี่ก็ต้นกรุงหน้าเพิ่นน่ะ
มีอยู่
นะ
โอ้บ่แม่น
ว่า ให้หยังก็
ของเฮาสักทองกับยางนา
เอออยากหน้า
อย่างนั้น
โอ้ยแม่นไว้ก็จะไปอันเก็บเห็ดแล้วอิหยังก็ ตัวนั้น
อย่างนั้น
อย่างหน้าพี่น้อง มันจะเกิดเนี่ยละโงก
กะทิน้อยก็เป็น
หางฉันดี
เป็นมิ้นตัวซื้อมาปล่อยไว้มาปลูกไว้
อย่างหน้า
แม่น
นั่นล่ะเฮาเฮาไปเก็บเห็ดไปเนี่ยเฮาขูดแล้วเฮาเสียเห็ดเราโงกไว้ไว้
เอา
เดี๋ยวให้ต้นยางหน้าใหญ่ก่อน
กำลังใหญ่เลย
ใหญ่แล้ว
กดตัดหญ้าไปถือตัวหนึ่ง
มาเด้อพี่น้อง
ขาดเลยติ
ขาดย่อยรถ
แซ่บ
อืม
มันกำลังขึ้นไม่อยู่
ต้นมะขามมาปลูกยั่งบ่สามคนแหม
เดี๋ยวต้องคงมีตู้นะ
ของข่อยอยู่ริมสุดเลยเด้
ฮะ
อืม
ฟังสันติ
ห้องแม่ ห้องแม่ไปใต้ติ
น้าน้อยกับน้องไผ่อั่น
แสดงว่าเมียตู่มาดูแลเฮา
แม่น
น้องไผ่กับน้องไผ่อยู่ข้างนี่
ดูแลแต่ของเจ้าของ
อืม
เดี๋ยวอยู่เหงาหนึ่งอยู่ บ่ได้ไปดูแลจักเที่ย
ของผู้ใดปลูกอยู่รอแทงน้ำหุ่นบ่
ปล่อยธรรมชาติอันของข่อย
เป็น เป็นใบงามหรอ
อันหนึ่งมัน ตัดหญ้ามันหักมันเหลือแต่เหงา
เขาถับยิงบ่ดีมันเลย
อืมมันขาดออกเลย
พี่น้องเอ้ยถามว่าแม่ไปทางใดมื้อนี้ แม่เรากินแล้วเด้อพี่น้อง
ก็บ่เห็นยายว่าติ
อืม
เขาก็หมูม่วงยิ้มเนาะ
เรากินข้าวกับบงบง
ตื่นมาแล้วกินหมด
เขามักบ่มุ
ผู้เฒ่าเนาะ
กินอิ่มแล้วคัน บ่กินอีกคันบ่หิว
อืม
ผู้เฒ่า
ตอนนั้นล่ะ
กินแล้ว
โอ้ยบ่เรื่อง
กินแซ่บกินแซ่บดูว่าเป็นมื้อนี้ มื้อนี้อิ่มแล้วคันมีแนวกินแซ่บก็กินได้แม่ลงรุ่น
ก็บ่เรื่อง เตี้ย อันนี้เดี๋ยวเราไปต้นหิวนะมันก็นอน
อิ่มแล้วแล้วมากินอีก
อืม
คันว่าหิวคือกินเลย คันว่าอิ่มก็คือบ่กินอีก
มันจะมีแนวแซ่บปานใดเราก็บ่กินมันแต่เรา
มันกับลาบไข่มดแดงแซ่บ
บ่คือตู้ข่อยเด้อบ่ติหึ
มันคือสุขไข่
<coughs> เขาหลักก็เป็ดแซ่บไหมตัว
ลาบไข่มดแดง
แซ่บ
แม่น
น้อง แกงเห็ดก็แซ่บ มึงเอา ไปหาสองคนพี่น้อง น้องย่านหยังตีแม่น้องไปเฮา
มีคนไปแง่บ่ล่ะ
มีอยู่เด้
บ่เด้ ไปเพิ่นเขาก็
หือ
กายทางกันอยู่
ขึ้นไป
เดี๋ยว
ไม่ตอบมันตรงกัน
<laughs>
บ่
เอาอยู่ทางโคกแหมว่ามันมี
กายทางกัน
อืม
วันนี้เพิ่นกำลังขึ้นไป นั่นโคกว่ามีคน
เกาหมูเหมือนกัน
อืม
พากันย่านไปปอบแม่ใหญ่หนึ่งอยู่แล้วแบบหน้าอยู่หันน่ะ เราไปหาเห็ด อ้าว
เล่าได้บ่
อืม
เม็ดบ่ทันออกสิ
ถ้ากันบ่กล้าเข้าไปในพี่น้อง ย่านเนาะ
สองคนหนุ่มบอมไปเลยที
สองคน <laughs> ไปดีใจ
ไปรุ่นข้าไปถึง
ย่านหลายอย่างหลายแนวนะพี่น้องเขาโคกเขาปลาสองคน
ไปหาหญ้าอยู่ ไปหาหญ้าอยู่เลยบ่ได้ไปนำ
ป้าปุ๋ยกับบ้านเขาท่านแล้วเนาะไปรุ่น
ต่างคนต่างยากแล้วไม่ตู้
แม่น เรียก
ช่วงนี้
เข้าไปในเขาบ่ได้ย่าน
ของหวานมาตัก
ตักของหวานนี่ก่อนนะ
ที่ยิ้มไป
ของหวานก็เป็นตาแซ่บ
โคกหน่อยๆแต่ว่าหลงเนี่ย
อืม
เชี่ยเขาลงไหลไป
ไม่เชื่อเขาหลง บ่น่าเชื่อก็ต้องได้เสียพี่น้อง
โอ้ก็ถือแล้ว
โคกนี่
บ่พอ
อืม
ข้อยเคยลงแล้วโค้ง
แล้ว ยังไงเคยหลงแล้ว
ไปบ่ได้มีแต่พวกไป บ่บ่แม่นทางเจ้าของซ้ำ
อืม ยังมาฮอดทางสิลงนาเจ้าของแล้วพี่น้อง
หวานปะ
เฮ็ดจั่งใดแม่นบ้านใด
บ่หวานปานใด
ทางนี้ซะเนาะ
มัน
พอดีเนาะ
วันนี้ไปถามมันแม่ใหญ่หนึ่งแม่ใหญ่ อันทางบ้านดงน้อยไปทางใด เอ้าก็นี่เด้ล่ะ <laughs> สิออกมาแล้วนะเอ้านี่ติหน้าเฮามา
นั่นนะ
หลงคักหลงแหน่
ไปตัวบ่เห็นหน้าของมันคือหน้าเฮาเนาะต้น
อีแม่ไปหลงแต่หนึ่งแล้ว
ต้นนั้นต้นนี้
เป็นเด็กน้อย
ตัดเอาเขี้ยเขาหลงมาพอ
หือ
<laughs> เป็นเด็กน้อยแม่ไปเก็บ
ห่วย
เห็ด
ตาเขียนมาพร้อม
อืม
ถามพอแต่เราบอกเท่าละช่วงว่าเอ้าหน้าเฮาอยู่นี่ตัวนี้ซะหน้าก็แนมเห็นอยู่เนี่ยหลง บ่ฮอดจักเที่ย เที่ยเขาหลงหลายเด้เนาะ
มันมีอยู่โซนโซนทางนอกๆนี่ โซนทางเฮาสิเข้าไปนี่เที่ยวเขาลง
หลงอยู่บ้านเจ้าของเคยดอกกันไปหลงบ้านอื่นนี่โอ้ย นี่
แล้วจัดเลยติ
เนี่ย
ดีใจบางโคกหน่อยแต่ว่าโคกหน่อยก็หลงซั่นน่ะ
โดนๆได้กินทีหนึ่งแซ่บเนาะไข่มดแดงนี่เนาะ สดๆซะหรอไข่เต็มๆ แต่บางคนก็ว่าใส่แป้งมันมันยุบเร็ว ใส่แป้งเวลาใส่แป้งว่ามันยุบเร็วเนาะมันแม่นอยู่บ่ซั่น
ผ่านไปหาแป้งอยู่กับพากันเอาน้ำนะพี่น้อง
หลายตรงอยู่ตัว
แนวไง เป็นบ้านบ่ตายพร้อม ตายบ่ตายพี่น้องบ่ทันลองจักเที่ย
เต้นบ่กัดคน เจ้าเด้อขอบคุณเด้อแฟนคลับสมองสบอแล้วครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับเช้านี้มื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องอยู่ดีมีแรงครับสวัสดีครับ
จ้าอย่าดีไม่แห้งไปน้อง
จ้า